เอรถมือสองสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆหนึ่งในร้อยคัดมาฝากอีกแล้วนะครับ กับ Ford Fiesta เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับคันนี้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบห้า นะครับไมล์แท้ หนึ่งแสนสามพัน กิโลเมตรนะครับ เป็นโฉมไมเนอร์เชนนะครับ เรื่องระบบเกียร์สมบูรณ์มากๆนะครับคันนี้สีสวยเงางามเต็มลำนะครับ เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ ภายในสวยภายนอกก็งามนะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เกียร์ออโต้นะครับ ไม่เคยแก๊สไม่เคยชนครับ การันตีว่าไม่เคยชน เกียร์เคลมศูนย์มาเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ยาวหายห่วงสบายใจเลยครับ ใครที่กำลังหา Ford Fiesta นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบห้า โฉม Minor Change พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ ใครที่หาใช้งานมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ภายในสวยสะอาดนี่เลยครับ งามๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหา Ford Fiesta นะครับ ปี สองพันสิบห้า นะครับ ผ่อน สามพันสองร้อย โดยประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ อยู่มีนบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทย การันตีได้รับรถแน่นอนนะครับ ถ้าใครติดตามช่องนี้อยู่นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ Ford Fiesta คันนี้สวยสภาพงามมากๆนะครับ เกรด A เลยครับ สภาพเดิมๆไม่เคยชน ไมล์แท้นะครับ หนึ่งแสนสามพัน กิโลเมตรนะครับ เอกสารครบ ใครสนใจนะครับ มาจับมาจองมาทดลองขับได้เลยครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ สังเกตได้เลยว่าผมคัดรถสวยแล้วก็รายงานตรงรายงานชัดนะครับ ใครที่ชอบเข้าใจสนใจก็จัดส่งให้ได้ถึงบ้านนะครับ รับประกันได้รถแน่นอน หรือจะจองจัดไฟแนนซ์ก็จัดให้ได้อีกครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ โดยเฉพาะเราคัดรถสวยมือเดียวป้ายแดงเป็นส่วนมากอีกต่างหากนะครับ และประวัติก็ชัดรายงานตรงถ่ายรูปก็ชัดนะครับ ใครเข้าใจสนใจมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ กับ ห้า ประตู Ford Fiesta ปี สองพันสิบห้า โฉม Minor Change มือเดียวป้ายแดงไม่เคยชนนะครับ การันตีว่าไม่เคยชน สวยสมบูรณ์ทั้งระบบนะครับ เรื่องเกียร์ก็ไม่ต้องกังวลแล้วนะครับ เคลมศูนย์เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของปีนี้เป็นปี Minor Change นะครับ ระบบต่างๆก็เข้ารูปเข้ารอยเยอะมากๆแล้วนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ผ่อน สามพันสองร้อย โดยประมาณผ่อน หก ปี ใครจะผ่อน สามพันเจ็ดร้อย ก็อยู่ประมาณสัก ห้า ปีนะครับ สี่พัน ต้นๆก็ สี่ ปีนะครับ นี่นะครับก็ใช้งานได้สบายใจจะผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนน้อยผ่อนไปเลยครับ วันละร้อยกว่าบาทก็เอาไปใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายไปกันได้ครับ และก็ทรงสปอร์ตช่วงล่างของ Ford นี่เป็นที่รู้กันนะครับ แจ่มจริงๆ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Ford Fiesta นะครับ ท่านจะได้ข้อมูลทั้งคนที่ใช้งานอยู่จริง แบ่งปันประสบการณ์และที่สำคัญคือเข้าไปศึกษาเรื่องอู่ อู่ของ Ford Fiesta นะครับ มีเยอะมากๆเลยครับ ก็ลองชมและพิจารณานะครับ สำหรับผมคัดและชี้เป้า รวมถึงการันตีสภาพและการจัดส่งจัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ใครอยากได้ข้อมูลก็โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอด หรือคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดกับข้อมูลมีครบมีเยอะจัดให้ได้ครับสำหรับคันนี้